ยกทัพรถตู้มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับหน้ายาวเกียร์ออโต้ล้วนๆมีนะครับเกียร์ manual ก็มีอยู่หนึ่งคันนะราคาไม่ข้ามล้านก็มีส่วนหน้าสั้นครับมีเพียบออโต้ manual ราคาเริ่มต้นแค่หกแสนกว่าบาทรวมถึงเวนจูรี่ก็มีเผื่อใครสนใจรถตู้มือสองสักคันครับกองทัพรถตู้มือสองอยู่ที่เพชรยนต์ตรงนี้ปีตั้งแต่สิบเจ็ดนะครับจนถึงปีใหม่ๆปียี่สิบสองเพชรยนต์มีมากกว่าสามสิบคันใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถตู้มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์วันนี้ผมอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะครับสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสาขาใหม่ของเพชรยนต์มีรถตู้จอดอยู่ประมาณยี่สิบคันนะใครสนใจรถตู้มือสองนะครับเพชรยนต์นะตอนนี้สต็อกน่าจะสามสิบกว่าคันมีทั้งเกียร์ออโต้ครับมีทั้งเกียร์ธรรมดานะเกียร์กระปุกก็มีหารถตู้ไว้ทำมาหากินสักคันนะครับถ้าคุณเครดิตดีย้ำนะเครดิตดีครับไม่มีประวัติล่าช้านะแล้วก็มีประวัติที่ดีเกินหนึ่งปีนะเดี๋ยวผมดันฟรีดาวน์ให้นะรถตู้ฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ว่าจะหน้าสั้นนะครับหน้าสั้นตัวกันดั้มนะปีสักสิบเจ็ดจนถึงสิบเก้าต้นปีมีนะครับรวมถึงสิบเก้าที่มันเป็นโฉมหน้ายาวเราก็มีนะครับทั้งเกียร์ manual เกียร์ออโต้มีครบนะเบาะภายในคุณอยากได้แบบไหนอะเบาะผ้าไหมเบาะหนังไหมนะครับเบาะหนังเนี่ยจะเอ่อเขาเรียกว่าต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นตามสเปคของเขาแล้วเนาะเป็นป้ายฟ้านะครับเป็นแบบป้ายฟ้าแล้วเครื่อง สามพัน สำหรับตัวหน้าสั้น เครื่อง สองจุดแปด นะดีเซลนะครับสำหรับตัวหน้ายาวมีครบครับมีสีขาวมีสีบรอนซ์ออโต้มี manual มีครบถ้วนมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆมารับชมคันแรกกันก่อนนะคันแรกขอพาดูคันนี้ดีกว่านี่รถตู้หน้ายาวนะครับตัวหน้ายาว สองจุดแปด นะคันนี้หน้ายาวตัว สองจุดแปด นะครับคอมมิวเตอร์คันนี้เกียร์ธรรมดา ต้องบอกว่าตัวหน้ายาวนะส่วนใหญ่ของเราจะเป็นเกียร์ออโต้ครับนะฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ถ้าคุณต้องเครดิตดีนะ อัพยอดไปกับเกียรตินาคินนะครับฟรีดาวน์ได้รถตู้หน้ายาวเนี่ย manual ที่จอดอยู่ตรงนี้มีหนึ่งคันนะแต่ยังมีจริงๆมีคันอื่นอีกนะอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดครับนะราคาเริ่มต้นถ้าเป็นตัวหน้าสั้นอย่างนั้นนะผมมีหกแสนกว่าบาทนะปีสักสิบเจ็ด หกแสนกว่าบาทมีนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้คุณดูนะครับแต่ก่อนอื่นมาดูคันนี้ก่อนนะครับรถตู้หน้ายาวครับทะเบียนห้าสองสามสามนะคันนี้ราคาอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเก้าเก้าศูนย์นะปีสิบเก้าปลายปีครับไมล์แสนเก้าเป็นหน้ายาวตัว สองจุดแปด ครับเกียร์ธรรมดานะคันนี้ได้เกียร์ธรรมดาครับเครื่องมันจะเป็นเครื่องของตัวรีโวอ่ะนะรีโว สองจุดแปด นะแต่ถ้าเป็นตัวหน้าสั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องตัววีโก้นะครับเครื่อง สามพัน นี่เบาะหนังให้คุณเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเบาะหนังหุ่นยนต์นะครับเบาะหนังเขาเรียกเบาะหนังหุ่นยนต์นะสีออกเทาเบาะแน่นๆตึงๆครับนะรถสวยเลยนะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์อยู่แสนเก้านะมีจงมีจอให้คุณครบถ้วนแล้วนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกมีจอเนาะแล้วก็ตรงนี้ปรับขึ้นมานั่งได้อีกหนึ่งท่านนี่อ่าปรับขึ้นมานั่งได้แบบนี้นะใครสนใจคันนี้จัดได้ครับ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทปีสิบเก้าปลายปีเครดิตดีคุณฟรีดาวได้อะนะครับสนใจคันนี้คันแรกมาจัดได้เลยติดต่อหาผมได้โดยตรงครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาดูภายในกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่เบาะหุ่นยนต์นะครับเบาะหุ่นยนต์เนาะเป็นแบบเก้าที่นั่งนะเบาะแบบนี้ครับด้วยความทนนะสีออกแบบเทาเนาะมีที่วางแก้วน้ำแรงต่างครบถ้วนครับสภาพดีคอนโซลสวยครับ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับใครหารถตู้ไว้ทำมาหากินนะครับจะดาวเท่าไหร่ก็ได้นะฟรีดาวได้นะคันนี้ละ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะขอเครดิตดีย้ำนะครับต้องเครดิตดีนะไม่มีประวัติผ่อนล่าช้าในในสามปีนะครับนี่เป็นเบาะแถวหลังสี่ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสาม สามเนาะ นะตามสเปคครับจดที่จดแบบไม่เกินสิบสองที่นั่งหนึ่ง สองนะครับแล้วข้างหลังอีกอีกสิบ สิบสองที่นั่งพอดีเลยนะเบาะหุ่นยนต์ครับคันนี้สนใจมาจัดได้ครับคันนี้ฟรีดาวนะฟรีดาวได้นะครับใครสนใจทักมาปรึกษากันนะอัตราดอกเบี้ยครับสำหรับรถตู้เริ่มต้นอยู่ สามจุดเก้าเก้า สี่ปีนะถ้าคุณผ่อนเจ็ดปีอาจจะอยู่ประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า อันนี้คือฟรีดาวนะรถตู้เนี่ย การจดทะเบียนมันจะไม่เหมือนกับ รถเก๋งนะอัตราดอกเบี้ยมันเลยเยอะกว่าหน่อยนะครับใครสนใจมาจัดได้นะผ่านไปแล้วคันแรก มาดูคันที่สองคันที่สองขอแนะนำเป็นคันนี้ครับแปดสามสองหนึ่งคันนี้เบาะสวยเลยนะเบาะสวยเลยเป็นเบาะเหมือนแบบเบาะมิกกี้เมาส์คันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับไมล์แค่ แปดหมื่น อ่าไมล์ แปดหมื่นหนึ่ง ครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะได้ล้อแม็กเรียบร้อยอันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งครับรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะ คันนี้เจ็ดเจ็ดเก้าครับเบาะสวยเลยผมบอกคุณเลยนะคันนี้คุ้มนะครับไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่ง นะไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่ง นะครับมีจงมีจอติดให้คุณใช้งานง่ายครับนะเกียร์กระปุกนะเกียร์ธรรมดานะคันนี้นี่มองไปข้างหลังนี่เบาะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับแล้วก็แถวหน้านะสวยเลยนะแถวหน้าเป็นแบบ captain seat ครับคำว่า captain seat คืออะไรเนี่ยนั่งได้สองคนนะแล้วนั่งไม่ติดกันนะครับแขนเนี่ยวางมีที่วางแขนทั้งสองเก้าอี้นะครับคันนี้สภาพดีครับสภาพสวยข้างหลังสี่แล้วก็ตรงกลางสามนะข้างหน้าสองเป็น captain seat ครับนี่เขาต่อปลั๊กให้ด้วยอ่ะคุณ นี่มีต่อปลั๊กให้ด้วยนะใครสนใจคันนี้มาจัดได้ครับราคาดีนะมีจงมีจอให้คุณแล้วนะลำโพงนะมีติดลำโพงเพิ่มมีจอให้คุณแอร์ลาวใช้งานง่ายครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะรถสวยมีปงมีปลั๊กให้แล้วนะสภาพดีครับคันนี้เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับรถตู้มือสองมาจัดได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะสนใจทักเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นี่น้องเข้ามาเช็ครถกันนะเราเช็คกันทุกวันอยู่แล้วนะครับมีหลากหลายนะครับอยากได้แบบไหนนะตัวหน้าสั้นหน้ายาวทักเข้ามาได้ อ่ะมาดูคันต่อไปมาดูคันต่อไปเดี๋ยวดูคันไหนดี อ่าดูคันนี้ดีกว่าทะเบียนสวยครับห้าเจ็ดเก้านะทะเบียนห้าเจ็ดเก้าครับเป็นโม่งเอ่อเป็นตัวโม่งโม่งใหญ่นะตัวหน้าตัวหน้าสั้นนะครับตัวกันดั้มคันนี้เจ็ดเก้าเก้าใหม่กว่าคันเมื่อกี้หนึ่งปีตะกี้ปีสิบแปดนี้ปีสิบเก้าครับเจ็ดเก้าเก้าไมล์แสนสอง นะเจ็ดเก้าเก้าไมล์แสนสองครับอ่าเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันใครหารถตู้ไปทำมาหากินครับทะเบียนสวยจำง่ายคันนี้ตรวจรถแล้วได้ห้าดาวเต็มนะ ภาษีหกเก้าเรียบร้อยครับตรวจโดยชิคนะบริษัทชิคครับเขาจะมาตรวจรถสองร้อยสิบห้าจุดนะครับตัวเซตออกใบเซอร์ใบการันตีให้คุณนี่เบาะสวยครับคันนี้เบาะเขาเรียกว่าเบาะโซฟาใหญ่ อ่าเบาะโซฟาใหญ่มีที่วางแขนทุกที่นั่งนะครับตรงนี้คอนโซลนะคอนโซลข้างหน้าสวยนะมีจงมีจอให้คุณข้างบนแล้วเรียบร้อยนะมีจอมีลำโพงติดเพิ่มเติมนะครับนี่มีตรงกลางมีจอกลาง touch screen ครับเกียร์ธรรมดาเจ็ดเก้าเก้า นะเจ็ดเก้าเก้านะคันนี้ปีสิบเก้าไปเลย เบาะใหญ่เบาะสวย สนใจรถตู้นะครับมาจัดได้ที่เพชรยนต์ครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะมากนะ มีให้เลือกชมเลือกใช้ครับมากกว่าสามสิบกว่าคันนะครับ เจ็ดแปดเก้าปีสิบแปด เจ็ดเก้าเก้าปีสิบเก้าอ่ะชอบคันไหนมาทักได้มาดูคันต่อไปสี่แปดศูนย์สาม สี่แปดศูนย์สามคันนี้น่าใช้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรถของเราคัดเกรด A นะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำคันนี้เจ็ดเจ็ดเก้าปีสิบแปดนะไมล์อยู่แสนเจ็ดนะคันนี้ไมล์อยู่แสนเจ็ดคันนี้ไมล์อยู่แสนสองเนาะปีสิบเก้าเนี่ยปีสิบเก้ามันยังมีเป็นหน้าแบบนี้อยู่นะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะ ไมล์แสนเจ็ดครับคันนี้เป็นเบาะโซฟา ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคันแรกก็จะคุ้มกว่าหน่อย ราคาเท่ากันแต่ไมล์น้อยเนี่ยเบาะเป็นโซฟาเหมือนกันอ่าเบาะมิกกี้เมาส์นะคันนี้ ถ้าจะเอาคันนี้เนาะไปเอาคันแรกคุ้มกว่าเพราะมีจออันนี้ไม่มีจอนะครับเจ็ดเจ็ดเก้าราคาเท่ากันเลย เอาสนใจมาจัดมาทักได้นะสนใจคันไหนทักเข้ามาได้นะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่คันนี้ปีสิบเจ็ด เจ็ดแปดเก้าโหคันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะสองคันแรกนะจะคุ้มค่าคุ้มตังพี่ๆมากกว่านะครับอ่ะดูต่อคันนี้เจ็ดแปดเก้าปีสิบแปดอ่ะคันนี้โอเคปีสิบแปดครับเจ็ดแปดเก้า นะไมล์แสนสี่ไมล์แสนสี่เบาะเป็นโซฟาเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ได้เกียร์ธรรมดามาดูกันก่อน นี่เป็นเบาะโซฟา นะเบาะโซฟาเกียร์ธรรมดาครับคันนี้ไม่มีจออ้าวคุณอยากได้สเปคแบบไหนคุณทักเข้ามานะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมให้ครบทุกคันเลยนะครับถ้าเป็นตัวรู้สึกว่าตัวเอ่อตัวกันดั้มเนี่ยผมมีเกียร์ออโต้คันหนึ่งนะ คันไหนเดี๋ยวผมดูให้นะรู้สึกว่า คันนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูก่อน คันนี้เกียร์ธรรมดารู้สึกว่าจะเป็นคันนี้แหละ น่าจะเป็นคันนี้นะห้าเจ็ดเก้าป่ะ เดี๋ยวขอดูอีกทีสักครู่นะครับ อ่าคันนี้เกียร์กระปุกนะอ๋อเกียร์ออโต้น่าจะอยู่แถวหลัง นะครับจะมีเกียร์ออโต้อยู่คันหนึ่ง นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะอยากได้เกียร์ออโต้ครับอยากได้เกียร์ธรรมดาทักเข้ามาได้ นะน่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่า อ่ะคันนี้เกียร์ออโต้คุณนี่ให้ดูมีจอครับแล้วเป็นหน้าสั้นเกียร์ออโต้นี่ออโต้พอไหมออโต้สี่ speed นะไมล์อยู่แสนแปด นะคันนี้ไมล์อยู่แสนแปดครับราคาอยู่เจ็ดเก้าเก้านะไมล์แสนแปดปีสิบแปดนะครับรถตู้ครับเกียร์ออโต้เบาะสวยคนนี้คันนี้ นะเบาะเป็นข้างหน้าสองเนาะแล้วก็ไล่ไปสี่ สาม สองเนาะ นี่เบาะแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับใครสนใจมาจัดได้เลยรถตู้เกียร์ออโต้พร้อมใช้ มาเช้ารับรถเที่ยงได้เลยจัดไฟแนนซ์ fast ได้ fast รับรถได้นะครับทะเบียนห้าสองแปดเจ็ดเกียร์ออโต้นะครับเจ็ดเก้าเก้าไปแสนแปด นะมาดูหน้ายาวเกียร์ออโต้ทั้งแผงทั้งแผงเลยทั้งแผงนะตะกี้นะครับหน้ายาวเกียร์ออโต้ทั้งแผงเลยมาดูกันคันนี้เข้าใหม่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นปียี่สิบสองคุณไมล์แปดหมื่น สองจุดแปดเกียร์ออโต้เบาะหนังให้เรียบร้อยแล้ว นะคันนี้ทำเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นปีสองพันยี่สิบสองครับรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ปีใหม่ไหมนะครับไมล์แปดหมื่น นี่เกียร์ออโต้ครับเกียร์ออโต้ไมล์แปดหมื่นเบาะหนังให้คุณเรียบร้อยแล้วตรงนี้มี power outlet ให้มีจงมีจอให้นะครับสภาพดี เบาะใหม่มากคอนโซลใหม่มากนะรถตู้ตัวหน้ายาวนะถ้าคุณได้ทดลองนั่งดูเนาะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันโปร่งจังทำไมมันใหญ่จังนะผมว่ามันดูใหญ่กว่าตัวหน้าสั้นเยอะเลยนะแล้วโปร่งมากนะครับโปร่งมากนะนั่งแบบนี้นั่งสบายครับดูไม่อึดอัด นะครับเดินทางไกลเดินทางใกล้ครับสบายเบาะเป็นเบาะหุ่นยนต์ทนๆครับมีที่วางแขนทุกที่นั่งนะแบบนี้เป็นสเปคสามสามสามนะตรงนี้เก้าข้างหน้าอีกสองนะครับใครสนใจคันนี้ครับเกียร์ออโต้นะไมล์แปดหมื่นครับหนึ่งล้าน เอ่อหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับเป็นรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับสนใจจัดได้นะไม่ผิดหวังการันตีนะเราคัดเกรด A ครับทุกคันคุณจองเข้ามาเดี๋ยวแจ้งตรวจรถให้นะครับคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันปีสิบนะมาอยู่สามหมื่น ไม่น้อยไหมคุณทะเบียนสี่หกสี่สามครับรถตู้หน้ายาวไม่สามหมื่นราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันปีสิบอันนี้ปียี่สิบสองไม่แปดหมื่นสำหรับผมนะเอาใหม่ไปเลยเพิ่มแค่ไม่กี่หมื่นนะครับเพิ่มไม่ถึงแสนนะเพิ่มประมาณหกเจ็ดหมื่นอ่ะคุณได้ปียี่สิบสองไปเลยนะแต่ถ้าใครชอบนะครับไม่สามหมื่นแบบนี้ก็มาจัดได้สำหรับคันนี้ ดูเกียร์กันนี่เกียร์ออโต้มีจอให้เหมือนกันนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะหวังว่าจะถูกใจกันนะรถตู้เยอะมากครับนี่เป็นเบาะโซฟาใหญ่แบบมิกกี้เมาส์นะครับโซฟามิกกี้เมาส์แบบนี้นะสเปคอยู่ที่สามสามสาม นะเบาะใหม่มากแล้วสีนี้นะครับดูแลสางง่ายทำความสะอาดง่ายครับเป็นตัวหน้ายาวนะปียี่สิบครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่ นเก้าพัน ซื้อสดได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ สนใจทักเข้ามานะ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ คันนี้คันต่อไปครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท ปี สิบเก้า ไมล์แสนห้า เกียร์ออโต้ นะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ มีเยอะเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตกันต่อมา คันนี้สีบลอนด์ นะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันปีสิบไมล์สามหมื่น ราคาเท่าคันนั้นเลย สเปคน่าจะเหมือนกันเกียร์ออโต้นะแล้วเป็นได้เป็นเบาะหุ่นยนต์สีเทา นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมคุณดู ไมล์สามหมื่นแปดอ่ะ ไมล์น้อยมากนะ มีจงมีจอให้นะครับ เบาะสภาพดีเลย นะใครหารถตู้ครับมาจัดได้นะครับพี่ๆที่ต้องการรถตู้นะเพชรยนต์นะครับ เราปรับสภาพพร้อมใช้ คุณซื้อเป็นมือสองก็จริง แต่สภาพผมมั่นใจนะเพชรยนต์คัดเกรด A ครับปรับสภาพพร้อมใช้ให้คุณแล้วคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนปีสิบเก้าเกียร์ออโต้ไมล์แสนห้านะครับเกียร์ออโต้ไมล์แสนห้าสำหรับคันนี้ นะรถตู้มือสองมีเยอะครับที่เพชรยนต์นะสนใจแบบไหนก็ทักมาได้ นี่คันนี้ครับเวนจูรี่สีดำดูไหม มีเวนจูรี่ด้วยนะครับเกียร์ออโต้แน่นอนเวนจูรี่เปิดประตูสไลด์ได้นะครับ แบบซ้ายขวาเลยนะประตูเปิดแบบเนี่ยไฟฟ้านะไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ ตัว V นะตัวท็อปด้วย สีดำครับเบาะตรงนี้เราสามารถหมุนได้ นะเป็นเกียร์ออโต้ครับเป็นตัว V ตัว V เนี่ยเครื่องจะเป็นตัวดีเซลนะเกียร์ออโต้ครับใบปลอดศูนย์อยู่ครบนะมีจงมีจอมีกล้องถอยนะ มีข้างบนมีให้ด้วยนี่ นะน่าใช้ครับนะมันเป็นเขาเรียกว่าโครงสร้างเดียวกับไฮแอกนะถ้าเป็นเล่มมันเขียนไฮแอกนะครับสำหรับเวนจูรี่เนี่ยนะสีดำนี่ก็นานๆมาที นะครับรถสวยเลยสภาพดี ใครหาเวนจูรี่สักคันครับมันจัดคันนี้ได้รู้สึกจะแปดแสนกว่าบาทเดี๋ยวขอดูก่อน คันนี้ราคา แปดเจ็ดเก้า ครับ ปี สิบแปด ไมล์แสนห้าเป็นตัว V ครับ เป็นตัวท็อปนะ มันจะมีตัว G กับตัว V นะตัว V ก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับสองฝั่งเลยนะคันนี้คันนี้คันนี้ก็ตัว V เหมือนกันนี่ คันนี้ปี สิบเจ็ด ไมล์แสนเดียว หนึ่งแสนสี่พันนะครับเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเหมือนกันนะใครสนใจรถตู้มือสองครับ ทักเข้ามาได้ ส่วนคันนี้ล่ะ เจ็ดแปดเก้า ไมล์แสนสี่ปี สิบแปด เกียร์ manual นะหารถตู้มือสองติดต่อเข้ามานะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้นะประมาณ สามสิบกว่าคัน อันนี้อยู่สุวินทวงศ์นะมีจอดอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ คันได้ แต่ที่เสรีไทย หกสิบแปด เดี๋ยวทยอยจะมาจอดตรงนี้ทั้งหมดนะครับรถตู้มือสองครับเวนจูรี่มีนะแล้วก็คอมมิวเตอร์มีทั้งตัวหน้าสั้นหน้ายาวครับ ครบถ้วนแน่นอน ใครสนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย วันนี้ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับ อัปเดตรถสวยที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ